คนโสดอยู่ไหนยกมือ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องของวิธีการปักหมุดโพสต์นะครับ แล้วก็ปักหมุดคลิปเรียวนะครับ คลิปเรียวสามารถปักหมุดได้ 3 คลิปนะครับ ส่วนโพสต์เราจะสามารถปักหมุดได้ 1 โพสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพหรือวิดีโอนะครับ ไปดูครับว่าวิธีการทำยังไงครับ ตามไปครับ ครับ วิธีการปักหมุดโพสต์แล้วก็การปักหมุดคลิปเรียวนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูในเฟซของเรานะครับ แตะเข้าไปนะครับ ถ้าขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ ก็คือเลื่อนไปดู ถ้ามีการปักหมุดโพสต์ไว้นะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะมีบอกไว้นะครับว่าโพสต์ที่ปักหมุดไว้นะครับ โพสต์ที่ปักหมุดไว้ เพราะนั้นโพสต์ที่เราปักหมุดไว้เนี่ยจะอยู่หน้าแรกเสมอ จะอยู่บนหัวของโพสต์เราของเพจเราเสมอนะครับ จนกว่าเราจะมีปักหมุดโพสต์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ ก็คือโพสต์นี้ก็จะถูกเลื่อนกลับไปอยู่ในตำแหน่งของเวลาที่เราโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็โพสต์ใหม่ก็จะขึ้นมาแทนที่ที่เราปักหมุดไว้ ถ้าเราไม่มีการปักหมุดโพสต์ โพสต์ของเราจะเลื่อนไปตามวันเวลาที่เราโพสต์ใหม่นะครับ มีโพสต์ใหม่มันก็จะขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆอันดับแรกครับ อย่างนี้ถ้าเป็นโพสต์ใหม่ก็จะขึ้นมาอยู่เป็นหัว ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนการปักหมุดนะครับ ตรงนี้ผมไปปักหมุดคลิปอื่น หรือโพสต์อื่น ก็จะขึ้นมาแทนที่โพสต์นั้นนะครับ แค่นี้เองครับ ก็คือการที่เราจะเลือกปักหมุดโพสต์ก็เข้าไปแตะที่จุด 3 จุดด้านขวามือนี่ครับ แล้วก็ปักหมุดโพสต์นะครับ อันนี้ก็คือโพสต์ที่ผมเลือกปักหมุดใหม่ก็คือจะมาแทนที่โพสต์เดิมที่ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการปักหมุดโพสต์นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดไปหน้าจอไหนก็แล้วแต่พอกลับมาที่หน้าเพจของเราก็โพสต์ที่เราปักหมุดไว้จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกครับนี่ครับ ส่วนการปักหมุดคลิปเรียวก็คือเข้าไปที่หน้าเพจของเรานะครับ ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าไปที่ดูที่วิดีโอนะครับ จะได้เห็นวิดีโอของเราทั้งหมดครับ อันนี้คือคลิป ที่ผมปักหมุดไว้ มันสามารถปักหมุดได้ 3 คลิปนะครับ เป็นคลิปเรียวที่สามารถปักหมุดได้ 3 คลิป ถ้าผมจะปักหมุดคลิปอื่นมาแทน พวกนี้ก็จะถูกแทนที่ไปนะครับ ก็จะไปอยู่ตามรันตามเวลาที่เราโพสต์ไว้ณวันนั้นเวลานั้นมันก็จะกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมของเขาครับ สมมุติว่าผมจะทำให้ดูนะ ผมจะปักหมุดคลิปนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือก ถ้าเราไม่ได้เลือกคลิปไหนที่จะออกเราปักหมุดเลยก็คือคลิปนี้จะหายไปนะครับ คลิปสุดท้ายนี้จะหายไป แต่ผมต้องการยกเลิกคลิปนี้นะครับ เนี่ยกดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ แล้วก็จะขึ้นมาว่าให้เรายกเลิกปักหมุดคลิปเรียว ผมแตะยกเลิกไปครับคลิปนั้นหายไปแล้วนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราจะเอาคลิปอื่นขึ้นมาแทนที่นะครับ คลิปไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการที่จะโปรโมทคลิปนั้นให้อยู่อันดับต้นๆให้ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับแรกนะครับ สมมติผมจะเลือกคลิปนี้ ผมก็กดค้างไว้ครับ กดแตะที่คลิปค้างไว้ แล้วมันจะขึ้นว่าปักหมุดคลิปเรียวไว้บนสุดเห็นไหมครับ คุณสามารถปักหมุดคลิปเรียวไว้บนสุดได้ 3 คลิป นี่คือบอกไว้เห็นไหมครับ ก็กดแตะที่ตรงนี้นะครับ คลิปนี้จะขึ้นไปอยู่บนสุดเลยครับ แทนที่คลิปที่เรายกเลิกไปเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเปิดมากี่ครั้งก็ตามแต่คลิปที่เราปักหมุดไว้จะอยู่ด้านบนเสมอนะครับ ช่วยทำให้คนที่เพื่อนๆที่เข้ามาในเพจของเราเห็นคลิปที่เราปักหมุดไว้เป็นอันดับแรกนะครับ เป็นคลิปที่เราโปรโมทนะครับ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ